ก็ก่อนที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนเลยนะคะสำหรับท่าแรกค่ะ เท้าชิดกันนะคะ ย่อลง จากนั้นยกแขนขึ้นค่ะ เปิดหัวไหล่เยอะๆนะคะ ชิดกับหูเลยยิ่งดีเนาะ มาสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบโอเค จากนั้นนะคะ เอาปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะ กางแขนค่ะ แตะซ้ายขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ ต่อไปค่ะ แพลงนิดนึง สิบครั้งนะคะ แพลง เราก็ ทำท่านี้นะคะ แพลงกับแพลงสลับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้มีท่าแพลงด้วยเนาะ ก็เลยให้ warm up ก่อนนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ค่อยๆลุกขึ้นมาค่ะ โอเค มาเริ่มการออกกำลังกายของวันนี้เลยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยเนาะ สำหรับท่าแรกนะคะ ก็จะเป็นท่าที่เราจะ squat ลงนะคะ จากนั้นแตะซ้ายขวา เรา squat ลงไปใหม่นะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขาขึ้นมายิ่งสูงยิ่งดี เอามือแตะด้วยนะคะ ใช้แรงจากหน้าท้องค่ะ อาทิตย์ที่สามแล้วนะคะ เก่งมาก มาเบิร์นกันต่อ สิ้นอาทิตย์แล้ว ขอให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้พักแล้วโอเค ต่อไปค่ะ ฮู้ นี้นะคะ ย่อเข่าเล็กน้อย ซ้ายขวานะคะ มา ย่อ ก้าวไปข้างๆ ซ้ายขวา ไม่ได้กระโดดเยอะนะคะ แค่เปลี่ยนขาเฉยๆ อ่า แตะไปข้างๆ เยี่ยมเลย ย่อเข่าไว้นะคะ อย่าเพิ่งยืน จะเริ่มเมื่อยแล้ว สู้ต่อ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่า butt kick นะคะ พร้อมกับชก ชกซ้ายขวาเลยนะคะ มากำหมัดแน่นๆ ชก ชกตรงข้ามกับฝั่งที่เรายกขานะคะ butt kick แรงๆไปด้านหลังนะคะ ชกขึ้น ชกขึ้น เก่งหน้าท้อง ยกขาไว้ สูงสูง เห็นท่าง่ายนะคะ แต่ถ้าเราเกร็งกล้ามเนื้อจริงๆนะคือมันจะโดนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ท่านี้ แล้วก็อย่างนี้นะคะ ก็คือ ทะแยงแล้วค่อย side crunch โอเคนะคะทะแยง side crunch ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งด้วย เยี่ยม แทงเข่าขึ้นมา เบิร์นไม่พอด้วยหน้าท้องด้วย แทง เยี่ยม ฮึบ ห้ามหยุด โอ้หยุดได้นะมาเก่งมากเลยต่อฝั่งนี้ทีนี้นะคะ แทงเข่าตรงข้ามนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมก็ไปเลย ไม่พร้อมก็ต้องไป <laughs> บางคนบอกหนูยังไม่พร้อมค่ะ ต้องต่อเลยนะคะ สองรอบเองเพราะเราทำได้อยู่แล้ว จิบจิบเนาะ หุ่นลีนนะคะก็ต้องแลกมาด้วยเหงื่อ แลกมาด้วยความเหนื่อย ไม่มีใครนะคะ ปาฏิหาริย์ข้ามคืน ผอมเลยแบบที่ไม่ต้องลงแรง ทุกคนก็ต้องลงแรงกันหมดนะคะ ถ้าเราอยากได้หุ่นสวย เราก็ต้องค่อยๆสร้างวินัยค่อยๆใส่แรงลงไปทุกๆวันค่ะเหมือนต้นไม้นะคะค่อยๆปลูก วันหนึ่งมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่สวยงามเหมือนกันกับร่างของเราเลยนะคะ ต่อไป spider crunch Spider นะคะ ก็คือ crunch แบบข้างๆอย่างนี้ จะต่างจาก mountain climber ที่แค่ดึงเข่าขึ้นมา ตรงนี้นะคะ จะต้องมีการบิดหน้าท้องด้วยเล็กน้อย เพื่อให้ศอกของเรานะคะ แตะกับเข่า เกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยนะคะท่านี้ อย่า drop อย่า drop อีกแค่นิดเดียว สู้ตาย ต่อไปนะคะ คุกเข่าเลย เราจะทำทีละข้างนะคะท่านี้เนี่ย คือเราจะยกขึ้นมาอย่างนี้ เราก็เหยียดขา พับแล้วค่อยลงอย่างนี้นะคะทำทีละข้าง นี่อาจจะงงนิดนึง แต่ก็คือยกแบบงอ เหยียด พับแล้วค่อยลง สร้างความขาเรียวนะคะนี่ ขาเรียวก้นเด้งค่ะ ไม่เฟิร์มให้มันรู้ไป เมื่อยมาก มาสลับ เหมือนเดิมนะคะ ยก เหยียด พับ ลง จะสังเกตนะคะว่าช่วงบนของเราแทบจะไม่ขยับเลย ขยับแค่ช่วงล่างเท่านั้นค่ะ เบิร์นสุดๆนะคะท่านี้ ขาเรียวก้นเด้งที่แท้ทรู ทุบก้นนิดนึง เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เนาะชอบใจไหมคะท่าที่ผ่านมาโห มาต่อไปนะ movement เดิม ยก อ่าแล้วก็สอดขาออกมาอย่างนี้ แต่ก็คือสังเกตเข่าของดาวนะคะจะไม่แตะกับเสื่อค่ะ ทำท่านี้ครั้งแรกมันจะรู้สึกแปลกๆแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆจะเริ่มรู้สึกชิน เก่งดีๆนะคะไม่ต้องทำบ่อยเกิน โอเค และท่าสุดท้ายค่ะ ลุกขึ้นมา จบด้วยท่า lunge ท่า lunge แบบ reverse นะคะ พร้อมกับยกมือขึ้น เหวี่ยงขึ้นค่ะ เปิดแขน เปิดไหล่ วันนี้รู้สึกเบิร์นมากเลยนะคะ ก้นขา โห หน้าท้องก็จัดไปเมื่อกี้ สุดยอดนะคะ รูทีนวันนี้ สมกับเป็นรูทีนเบิร์นทุกส่วนจริงๆโอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้โห เหนื่อยเนาะ ไปต่อเซตสองกันเลยค่ะ สควอตลงนะคะ จากนั้นแตะซ้ายขวา เราสควอตลงไปใหม่นะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกขาขึ้นมายิ่งสูงยิ่งดี เอามือแตะด้วยนะคะ ใช้แรงจากหน้าท้องค่ะ อาทิตย์ที่สามแล้วนะคะ เก่งมาก มาเบิร์นกันต่อ สิ้นอาทิตย์แล้ว ขอให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้พักแล้วโอเค ต่อไปค่ะ นี้นะคะ ย่อเข่าเล็กน้อย ซ้ายขวานะคะ มา ย่อ ก้าวไปข้างๆ ซ้ายขวา ไม่ได้กระโดดเยอะนะคะ แค่เปลี่ยนขาเฉยๆ อ่า แตะไปข้างๆเยี่ยมเลย ย่อเข่าไว้นะคะอย่าเพิ่งยืน จะเริ่มเมื่อยแล้ว สู้ต่อ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่า butt kick นะคะ พร้อมกับชก ชกซ้ายขวาเลยนะคะ มากำหมัดแน่นๆ ชก ชกตรงข้ามกับฝั่งที่เรายกขานะคะ butt kick แรงๆไปด้านหลังนะคะ ชกขึ้น ชกขึ้น เก่งหน้าท้อง ยกขาไว้ สูงสูง เห็นท่าง่ายนะคะ แต่ถ้าเราเกร็งกล้ามเนื้อจริงๆนะคือมันจะโดนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ท่านี้ แล้วก็อย่างนี้นะคะ ก็คือ ทะแยงแล้วค่อย side crunch โอเคนะคะทะแยง side crunch ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งด้วย เยี่ยม แทงเข่าขึ้นมา เบิร์นไม่พอด้วยหน้าท้องด้วย แทง เยี่ยม ฮึบ ห้ามหยุด โอ้หยุดได้นะมาเก่งมากเลยต่อฝั่งนี้ทีนี้นะคะ แทงเข่าตรงข้ามนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมก็ไปเลย ไม่พร้อมก็ต้องไป <laughs> บางคนบอกหนูยังไม่พร้อมค่ะ ต้องต่อเลยนะคะ สองรอบเองเพราะเราทำได้อยู่แล้ว จิบจิบเนาะ หุ่นลีนนะคะก็ต้องแลกมาด้วยเหงื่อ แลกมาด้วยความเหนื่อย ไม่มีใครนะคะ ปาฏิหาริย์ข้ามคืน ผอมเลยแบบที่ไม่ต้องลงแรง ทุกคนก็ต้องลงแรงกันหมดนะคะ ถ้าเราอยากได้หุ่นสวย เราก็ต้องค่อยๆสร้างวินัยค่อยๆใส่แรงลงไปทุกๆวันค่ะเหมือนต้นไม้นะคะค่อยๆปลูก วันหนึ่งมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่สวยงามเหมือนกันกับร่างของเราเลยนะคะ ต่อไป spider crunch spider นะคะก็คือ crunch แบบข้างๆอย่างนี้ จะต่างจาก mountain climber ที่แค่ดึงเข่าขึ้นมาตรงนี้นะคะจะต้องมีการบิดหน้าท้องด้วยเล็กน้อยเพื่อให้ศอกของเรานะคะแตะกับเข่า เกร็งหน้าท้องเยอะๆเลยนะคะท่านี้ อย่า drop อย่า drop อีกแค่นิดเดียว สู้ตาย ต่อไปนะคะ คุกเข่าเลย เราจะทำทีละข้างนะคะท่านี้เนี่ยคือเราจะยกขึ้นมาอย่างนี้ เราก็เหยียดขา พับแล้วค่อยลงอย่างนี้นะคะทำทีละข้าง นี่อาจจะงงนิดนึงแต่ก็คือยกแบบงอเหยียด พับแล้วค่อยลง สร้างความ ขาเรียวนะคะนี่ ขาเรียวก้นเด้งค่ะ ไม่เฟิร์มให้มันรู้ไปเมื่อยมาก มาสลับ เหมือนเดิมนะคะ ยก เหยียดพับลง จะสังเกตนะคะว่าช่วงบนของดาวแทบจะไม่ขยับเลย ขยับแค่ช่วงล่างเท่านั้นค่ะ เบิร์นสุดๆนะคะท่านี้ ขาเรียวก้นเด้งที่แท้ทรู ทุบก้นนิดนึง เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เนาะชอบใจไหมคะท่าที่ผ่านมาโหมาต่อไปนะ movement เดิมยก อ่าแล้วก็สอดขาออกมาอย่างนี้ แต่ก็คือสังเกตเข่าของดาวนะคะจะไม่แตะกับเสื่อค่ะ ทำท่านี้ครั้งแรกมันจะรู้สึกแปลกๆแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆจะเริ่มรู้สึกชิน เก่งดีๆนะคะไม่ต้องทำบ่อยเกิน โอเค และท่าสุดท้ายค่ะ ลุกขึ้นมา จบด้วยท่า lunge ท่า lunge แบบ reverse นะคะ พร้อมกับยกมือขึ้น เหวี่ยงขึ้นค่ะ เปิดแขน เปิดไหล่ วันนี้รู้สึกเบิร์นมากเลยนะคะ ก้นขา โห หน้าท้องก็จัดไปเมื่อกี้ สุดยอดนะคะ รูทีนวันนี้ สมกับเป็นรูทีนเบิร์นทุกส่วนจริงๆโอเค เซตสองเสร็จแล้วนะคะ ว้าว เก่งมากผ่านไปอีกอาทิตย์ละอาทิตย์ที่สามโอ้โห อาทิตย์ที่แล้วดาวบอกว่าคนที่ทำต่อมันจะทำต่อได้จนจบจริงๆนะ เราก็ดีใจนะคะที่ยังเห็นคุณที่อาทิตย์ที่สามนะคะ ก็ หวังว่านะคะจะเริ่มเห็นผลการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มรู้สึกละว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะออกกำลังกายได้นานกว่าเดิมท่าสวยกว่าเดิมเนาะ แค่นี้นะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างบางคนเนี่ยคือเปลี่ยนไซส์กันแล้วทีเดียวนะคะเห็นหลายคนเลย ก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลยที่ดาวมีส่วน ที่จะช่วยคุณนะคะ ในการทำตามเป้าหมายการฟิตหุ่นและสุขภาพนะคะ อ่ะ มาวอร์ม cool down กันก่อน แยกขานะจับจับไว้ที่ข้อค่ะ ศอกติดกับเข่า เอามือมาไว้ตรงกลางค่ะศอกติดกับพื้น ค้างไว้ค่ะ นี่รู้สึกที่หลังก้นและขาหลัง แล้วก็น่องด้วย อยากพายืดท่านี้ เห็นว่าหลายคนปวดหลัง มาใครที่นั่งเยอะๆนะคะ ทำงานนั่งแบบเยอะหรือว่า รู้สึกตัวเองปวดหลังล่างปวดหลังนะคะ เอาท่านี้ค่ะ ไขว้ขาแบบนี้ ก็ดึงขาเอามือสอดไปด้านใน ดึงนะคะ โห นี่เราจะเริ่มรู้สึกฝั่งข้างในตรงนี้นะคะให้ flexor ดีมากยืดแบบสุดๆทำท่านี้นะคะ ค้างไว้ จากนั้นสลับข้าง สอดมือเข้าไป ดึงค่ะค้างไว้แป๊บหนึ่ง จะปวดตรงนี้นะคะ จะตึงๆ โอเค อันนี้กอด กอดเข่าเลย ค้างไว้ กอดบอกรักตัวเอง เราทำสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ เก่งมากเลย บอกเลยนะคะ การลงทุนเพื่อสุขภาพเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ แล้วก็ไม่มีผลเสี่ยงอะไรด้วยนะ ผลเสียก็ไม่มีนะคะ เสี่ยงอะไรก็ไม่เสี่ยง เรามีแต่สุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะ งั้นเวลาแค่ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะคะ ออกกำลังกายทุกๆวันเนี่ย เราก็สามารถที่จะสร้างสุขภาพให้แข็งแรงขึ้น แล้วก็ได้ของแถมเป็นหุ่นที่ดีด้วยนะคะ ใส่ชุดบิกินี่ รับซัมเมอร์ อ่า ยืดตัว นี่มือดาวติด แต่ยืดตัวสูงๆเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาว ผ่อนคลาย เหนื่อยเนาะ เหนื่อยแล้วก็ดีใจที่เราทำจนจบจนได้ ก็ หวังว่านะคะ คุณจะชอบคลิปในวันนี้นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็ทำตัวให้ active นะ อย่าลืมยืดเหยียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวันจันทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ